ทันทีที่คุณเห็นรถคันนี้สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนมากคืออนาคตขององค์การขับขี่ในชีวิตประจำวันกำลังยกระดับขึ้นไปอีกขั้น ทั้งสวยขึ้นล้ำขึ้นและทรงพลังยิ่งกว่าเดิมวันนี้ 2026 Honda Wave 125X สีขาวใหม่ล่าสุดไม่ได้มาในฐานะรถใช้งานธรรมดาแต่มาในฐานะประสบการณ์การขับขี่รูปแบบใหม่สำหรับคนที่ต้องการความประหยัด ความทนทานและความพรีเมียมในคันเดียวยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ WA Auto Review และถ้าคุณเพิ่งเข้ามาดูครั้งแรก ก็ฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆที่เราอัปเดตให้ทุกวัน 2026 Honda Wave 125X มาพร้อมเอกลักษณ์ใหม่ที่ทำให้มันแตกต่างจากรุ่นก่อนอย่างชัดเจน Honda ไม่ได้แค่ปรับดีไซน์แต่เหมือนยกเครื่องบุคลิกของรถทั้งคัน สีขาวล้วนใหม่แบบ White ช่วยเพิ่มความหรูความสะอาดตาและความทันสมัยทำให้มันโดดเด่นเหมือนกำลังเปล่งแสงอยู่ตลอดเวลา Honda รู้ดีว่าผู้ใช้ปัจจุบันต้องการรถใช้งานที่ไม่ใช่แค่ประหยัด แต่ยังต้องดูดีและมีสไตล์บนท้องถนนด้วย และ Wave 125X คันนี้ตอบโจทย์ได้อย่างลงตัว เดินเข้าไปใกล้ๆคุณจะสังเกตได้ถึงเส้นสายตัวถังที่คมขึ้นเฉียบขึ้น ดีไซน์ด้านหน้าดูทันสมัยและดุดันกว่าเดิม พร้อมชุดไฟหน้าที่ปรับปรุงใหม่ให้สว่างขึ้นและดูสปอร์ตยิ่งขึ้น ไฟเลี้ยวถูกออกแบบให้ไหลไปตามแนวตัวรถอย่างลงตัว ทั้งหมดนี้ทำให้รถดูล้ำขึ้นแต่ยังคง DNA ความเรียบง่ายของเวฟไว้อย่างกลมกลืน ในส่วนของงานไฟหน้า Honda ใส่รายละเอียดใหม่ที่ช่วยเพิ่มทัศนวิสัยตอนกลางคืนให้ดีขึ้น ทั้งความสว่างและองศาขององค์การส่องสว่าง สีขาวล้วนช่วยขับให้เส้นสายและดีเทลของไฟหน้าดูโดดเด่นยิ่งขึ้น เมื่อรวมกับคุณภาพสีของ Honda ที่ขึ้นชื่อ ก็ทำให้รถคันนี้ดูเหมือนรถพรีเมียมมากกว่ารถใช้งานทั่วไป หันมาดูด้านข้างนี่คือมุมที่เวฟ 125X ดูดีที่สุดเส้นสายใหม่ช่วยให้รถดูมีมิติและมีความสปอร์ตมากกว่าเดิม Honda ปรับสัดส่วนตัวรถเล็กน้อยเพื่อให้รู้สึกมั่นคงขึ้นเวลาขี่ เบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้นุ่มขึ้น นั่งสบายขึ้นและดูมีความพรีเมียมมากขึ้นท่านั่งยังคงเป็นธรรมชาติและผ่อนคลาย เหมาะกับทั้งการขี่ในเมืองการเดินทางใกล้ๆหรือแม้แต่ขี่จากต่างอำเภอเข้าเมืองเป็นประจำ Honda ให้ความสำคัญกับความสบายมากขึ้นแต่ยังรักษาความเพรียวของตัวรถไว้ได้ดี จุดเด่นที่ทำให้เวฟครองใจคนใช้เป็นเวลายาวนาน คือความประหยัดน้ำมันที่ไม่มีใครเทียบได้ และในรุ่น 2026 Honda Wave 125X นี้ Honda ได้พัฒนาเรื่องระบบจ่ายน้ำมันและการจัดการการเผาไหม้ให้ดีขึ้น ทำให้อัตราสิ้นเปลืองดีขึ้นอย่างชัดเจน รวมถึงการตอบสนองคันเร่งที่นุ่มนวลขึ้น เป็นรถที่เหมาะที่สุดสำหรับคนที่ต้องการความคุ้มค่าในทุกกิโลเมตร ใต้เบาะยังคงให้พื้นที่เก็บของที่เพียงพอต่อการใช้งานจริง งานประกอบของ Honda ยังคงมาตรฐานสูงเหมือนเดิม ทุกชิ้นส่วนแน่นแข็งแรงและทนทานรถรุ่นนี้ถือเป็นหนึ่งในรถที่ดูแลง่ายที่สุด ใช้ได้นานไม่จุกจิกและซ่อมบำรุงไม่แพงเลยนี่คือเหตุผลที่ผู้ใช้ Honda Wave ยังคงภักดีต่อแบรนด์นี้มาหลายรุ่นหลายปี ด้านสมรรถนะเครื่องยนต์ 125 ลูกบาศก์เซนติเมตรถูกปรับแต่งให้มีความต่อเนื่องและนุ่มนวลยิ่งขึ้น โดยเฉพาะความเร็วต่ำที่ใช้บ่อยในชีวิตประจำวัน การเร่งแซงทำได้ง่ายขึ้นการตอบสนองมีความนิ่งและควบคุมง่าย Honda ปรับบุคลิกเครื่องยนต์ให้รู้สึกหรูขึ้นแม้จะยังเป็นรถใช้งาน ทำให้เวลาขี่ในเมืองหรือบนถนนโล่งก็ให้ความรู้สึกมั่นใจและผ่อนคลายมากขึ้น ระบบกันสะเทือนทั้งหน้าและหลังถูกจูนให้รับแรงสั่นสะเทือนได้ดี เหมาะกับถนนในหลายประเทศในเอเชีย ไม่ว่าจะหลุมบ่อหรือถนนขรุขระก็ยังให้ความนุ่มนวลได้ดี ระบบเบรกโดยเฉพาะดิสเบรกหน้าให้กำลังเบรกที่มั่นใจและควบคุมง่าย แม้จะเป็นเวอร์ชันดรัมเบรกก็ยังให้การหยุดที่มั่นคงและปลอดภัย แผงเรือนไมล์ถูกปรับดีไซน์ให้ดูทันสมัยขึ้น อ่านค่าได้ง่ายขึ้น และมีลูกเล่นการออกแบบที่เข้ากับภาพรวมใหม่ของตัวรถ ใช้งานง่ายเห็นชัดทั้งกลางวันและกลางคืน ในการขับขี่จริง Wave 125X ให้ความรู้สึกเบาคล่องตัวและควบคุมง่ายมากการเลี้ยวแคบการมุดในเมือง หรือการขี่ในซอยแคบๆทำได้อย่างดีเยี่ยมเป็นรถที่เหมาะกับทั้งผู้เริ่มต้นใช้งาน คนทำงานประจำหรือผู้สูงอายุที่ต้องการรถที่ง่ายและไม่ซับซ้อน โดยรวมแล้ว Honda Wave 125X ปี 2026 สีขาวคันนี้แสดงให้เห็นว่าทำไม Honda ยังคงเป็นผู้นำในตลาดรถใช้งาน มันรวมดีไซน์ใหม่ที่สวยขึ้นสมรรถนะดีขึ้นความประหยัดน้ำมันระดับเทพ และความทนทานที่เหนือกว่าแบรนด์อื่นไว้ในคันเดียว หากคุณกำลังมองหารถใช้งานที่คุ้มค่า ประหยัดดูดีและเชื่อใจได้ยาวๆ นี่คือหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดของปีนี้ ขอบคุณที่รับชม WA Auto Review และถ้าคุณเพิ่งมาครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามเพื่อชมรีวิวรถใหม่ๆ จากเราได้ทุกวัน